หน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้บูรณาการทำงานร่วมกับตำรวจ ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อสกัดกั้นการกระทำผิดกฎหมาย ในพื้นที่แนวชายแดน โดยได้สนธิกำลังร่วมกันกับทุกฝ่าย จัดทำโปสเตอร์ขนาดใหญ่ ที่มีทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย มีข้อความประกาศเตือนทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ที่อาจถูกหลอกไปทำงานออนไลน์ งานประชาสัมพันธ์ยังต่างประเทศ เพราะเป็นการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยมีการติดประกาศจำนวน สิบสอง จุดคือด่านตรวจความมั่นคง สี่ จุด และบริเวณเส้นทางชายแดนไทยเมียนมา แปด จุด นอกจากนี้ได้มีการวิเคราะห์ภัยคุกคาม และปรับการวางกำลังเชิงรุก โดยได้สั่งการให้ทหารไปเสริมกำลัง ตั้งจุดตรวจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริเวณเส้นทางระหว่างบ้านแม่โกนเกณฑ์ ไปยังบ้านห้วยมหาวงศ์ ตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวถือเป็นพื้นที่เป้าหมายเฝ้าระวัง ทั้งนี้เพิ่มความเข้มงวดในการเข้าออกชายแดนของบุคคล ก็ถือเป็นอีกมาตรการสำคัญ รวมทั้งการตรวจสอบสิ่งผิดกฎหมายต่างๆ โดยเฉพาะการเดินทางข้ามไปฝั่งเมียนมา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอาชญากรรมทางไซเบอร์